สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายการของเรานะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเพื่อเสริมสร้างรายได้กับตนเอง โดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้กระผมมีผลงานวิจัยที่น่าสนใจมาฝากครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูสุขภาพไก่ และผลผลิตไข่ที่ลดลงจากโรคนิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าในโรคนิวคาสเซิลนี้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงไก่นะครับ ก็น่าจะรู้จักกันบ้าง แต่บางท่านก็อาจจะไม่ได้รู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ว่ามีผลกระทบอย่างไรบ้างกับไก่ที่เราเลี้ยงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้เอาความรู้นี้มาจาก วารสารปศุสัตว์เกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งมีคุณภัคอรนะครับ อัครมัทุรากุลนะครับ และคุณเรยาม้าทองนะครับ เป็นคนถอดความและเรียบเรียงนะครับ ซึ่งทั้งสองนะครับได้สังกัดอยู่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการ ผลิตสัตว์ปีกนะครับ สถาบันสุวรรณวาจกกสิกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับโรคนิวคาสเซิลกันก่อนนะครับ ซึ่งโรคนิวคาสเซิลนี้นะครับ ที่ไก่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ไม่ได้เป็นเชื้อสายพันธุ์ใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเท่านั้น และมีความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้น วัคซีนที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ สามารถป้องกันโรคนิวคาสเซิล ตัวดังกล่าวได้ แต่ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้นะครับ สิ่งสำคัญ ที่สุดนะครับ คือเราจะต้องให้ไก่มีภูมิคุ้มกันและสามารถต่อต้านกับโรคนี้ได้ ซึ่งเชื้อนิวคาสเซิลนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ระดับ ในการก่อโรคด้วยกันนะครับ นั่นก็คือข้อที่ 1 ก็คือพวกที่ก่อโรครุนแรงน้อยนะครับ 2 ก็คือพวกที่ก่อโรครุนแรงปานกลาง ไก่จะมีอัตราการตายน้อยและเห็นรอยโรคไม่ชัดเจนครับ ข้อที่3นะครับก็คือพวกที่ก่อโรครุนแรงมากไก่มีอัตราการตายที่มากและพบรอยโรคอย่างชัดเจนครับ ปกตินะครับการติดเชื้อนิวคาสเซิลในตัวของสัตว์นะครับจะต้องมีตัวรับเชื้อที่เฉพาะกับเชื้อนิวคาสเซิลนะครับจึงจะสามารถเป็นโรคดังกล่าวได้ โดยตัวรับดังกล่าวนี้นะครับจะมีเฉพาะในตัวสัตว์ปีกดังนั้นนะครับโรคนิวคาสเซิลจึงเกิดในสัตว์ปีกเท่านั้นครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับไม่สามารถติดเชื้อนิวคาสเซิลได้และเมื่อเชื้อนะครับเข้าไปในร่างกายแล้วนะครับจะหลอมเป็นเนื้อเดียวกับเซลล์ครับ จากนั้นนะครับจะมีการปล่อยสารพันธุกรรมของเชื้อนะครับเพื่อเป็นการแพร่ขยายเชื้อในร่างกายของสัตว์ โดยการบังคับให้เซลล์สร้างลูกหลานของมันออกมาครับ จากผลดังกล่าวนะครับทำให้เซลล์ของสัตว์เกิดการเสียหายอวัยวะเสียหายและทำให้เกิดการเจ็บป่วย ด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับจึงทำให้สัตว์แสดงอาการป่วยขึ้นมา ถ้าเราสามารถขัดขวางกระบวนการรับเชื้อได้ จะทำให้เชื้อไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้ไก่จะไม่เป็นโรคครับ ซึ่งตัวขัดขวางดังกล่าวนั้นนะครับนั่นก็คือภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการทำวัคซีน หรือจริงๆแล้วนะครับเชื้อนิวคาสเซิลในปัจจุบันมีความรุนแรงเนื่องจากการเลี้ยงที่หนาแน่นมากขึ้นและรูปแบบการทำวัคซีนที่เปลี่ยนไปนั่นเองครับช่วงนี้นะครับเราพักกันก่อนสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะครับ ครับก็ฟังครับกลับมาฟังกันต่อนะครับช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงสาเหตุของไข่นะครับที่ลดลง กรณีที่เกิดโรคนิวคาสเซิลนั่นเองครับโดยทั่วไปแล้วนะครับโรคนิวคาสเซิลจะมีผลต่อสัตว์ปีกทั่วทั้งร่างกายครับส่งผลให้ไก่ไม่กินอาหารแม่ไก่จึงไม่ได้รับพลังงานและโปรตีนและตับจะถูกทำลายครับซึ่งตับนะครับมีหน้าที่ในการสะสมสารอาหารเพื่อสร้างไข่แดงให้แก่สัตว์ปีกครับจึงทำให้ไข่แดงมีลักษณะที่ไม่สมบูรณ์นั่นเอง จากไข่แดงปกติที่เต่งตึงนะครับ เมื่อรับเชื้อนิวคาสเซิลไข่แดงก็จะฝ่อนะครับ ทำให้ไม่เกิดการตกไข่ ไก่จึงไม่สร้างไข่ออกมา และยังมีไข่แดงฟองเล็กๆรออยู่นะครับ ถ้าได้รับอาหารและฟื้นฟูที่ดีนะครับ ไก่ก็จะกลับมาไข่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราจึงสามารถฟื้นฟูผลผลิตของไก่ไข่ภายหลังจากที่เกิดโรคนิวคาสเซิลได้ครับ แต่ในกรณีที่เกิดความเสียหายมากนะครับ ไก่จะไม่สามารถกลับมาไข่ได้อีก และโรคนิวคาสเซิลนี้นะครับ จะไม่มีการแพร่เชื้อทางไข่ นั่นก็คือนะครับ ถ้าแม่ไก่พันธุ์เป็นโรคนะครับ ลูกเจี๊ยบที่ออกมาจากไข่นะครับ ก็จะไม่เป็นโรคนะครับ เพราะหากมีเชื้อนิวคาสเซิลในฟองไข่นะครับ ลูกไก่ก็จะตาย และแม่ไก่จะมีอัตราไข่ที่ลดลง และจะไม่มีการติดต่อมาสู่คนโดยเด็ดขาดครับผู้ฟัง ในจุดนี้เราก็สบายใจได้ไปอีกนะครับ เมื่อเรากล่าวถึงนะครับ ปัจจัยและสาเหตุที่มีผลกระทบต่อผลผลิตไข่นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ในปัจจัยแรกนะครับ ก็คือพันธุกรรม เป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเราสามารถคัดเลือกได้ว่าเราต้องการสัตว์ปีกที่มีลักษณะแบบไหน ปัจจุบันนะครับ พันธุ์ไก่ที่ได้พัฒนานะครับ ให้มีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วและมีไข่ที่ดกขึ้นนะครับ ซึ่งสายพันธุ์ดังกล่าวนั้นได้ถูกปรับปรุงและทดสอบสายพันธุ์มาจากต่างประเทศที่มีอากาศเย็นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอากาศบ้านเราเมื่อนำมาเลี้ยงประเทศไทย ปัญหาต่างๆจึงตามมานะครับ ทั้งเรื่องโรคและประสิทธิภาพในการผลผลิตที่ลดลงนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับในการเลี้ยงไก่เราจึงควรคำนึงถึงสายพันธุ์ที่สามารถทนต่อสภาพอากาศบ้านเราได้ด้วย จึงจะได้ผลที่ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อม ต้องดูที่ระบบการจัดการเป็นหลักนะครับ ว่าการจัดการอย่างไรไม่ให้กระทบต่อผลผลิตไข่ และสุดท้ายนะครับก็คือปฏิกิริยาร่วมระหว่างพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเมื่อพันธุกรรมดีแล้วนะครับ ต้องทนต่อสิ่งแวดล้อมด้วยจึงจะให้ผลผลิตที่ดีนั่นเองครับ ซึ่งเรามาดูตามหลักความเป็นจริงนะครับ นั้นนะครับไก่ไข่เมื่อยิ่งให้ไข่ดกนะครับ ก็จะมีความอ่อนแอและต้านทานต่อโรคได้น้อยลงนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับเราจะต้องหาทางป้องกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ทางด้านสภาพแวดล้อม โดยการจัดการต้องนิ่งนะครับ รวมถึงการป้องกันนกหนูภายในโรงเรือนนะครับ การควบคุมอุณหภูมิและความชื้นภายในโรงเรือน เพราะว่านะครับ การเกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับจะทำให้สัตว์เกิดภาวะเครียดทำให้ได้ผลผลิตที่น้อยนะครับและกระทบต่อสุขภาพไก่โดยเฉพาะสภาวะอากาศแบบร้อนชื้นเป็นสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมกับการเลี้ยงไก่เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังพบว่าไก่ที่ให้ไข่ดกนะครับจะเครียดกว่าไก่ที่ให้ไข่น้อยกว่านะครับ ทางด้านอาหารนะครับควรจะคำนึงถึงส่วนประกอบของอาหารและโภชนะนะครับที่ เพียงพอ ป้องกันการเกิดโรคและการติดเชื้อต่างๆและต้องระวังสารพิษจากอาหารและยาด้วยและการจัดการนะครับด้านอื่นๆอย่างเช่นระบบการให้แสงเป็นต้นซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมีความสำคัญในอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่ไข่หากเรามีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เหมาะสมกับพันธุกรรมของไก่จะทำให้ประสิทธิภาพการผลิตดีขึ้นและใกล้เคียงกับมาตรฐานพันธุ์มากขึ้นนั่นเองครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะครับ ครับคุณผู้ฟังครับกลับมาฟังกันต่อนะครับในช่วงนี้กระผมจะพูดถึงสภาพแวดล้อมกับการให้ผลผลิตไข่นะครับซึ่งก็มีความสำคัญนะครับในการเลี้ยงไก่ไข่นั่นเองครับสภาพแวดล้อมนะครับที่มีผลที่ทำให้ไก่เครียดนะครับจะส่งผลทำให้ไข่ได้ลดลงนะครับทำให้ไก่ติดเชื้อและเป็นโรคได้ง่ายทำให้เกิดลำไส้อักเสบจึงเกิดกระบวนการเร่งการแบ่งเซลล์ภายในลำไส้ส่งผลให้ความสามารถในการดูดซึมอาหารลดลงนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับอาหารที่เหลือตกค้างในลำไส้โดยเฉพาะโปรตีนจะเป็นแหล่งอาหารให้กับเชื้อแบคทีเรียที่เป็นพิษนะครับ และอาหารที่มีสัดส่วนของพลังงานต่อโปรตีนต่ำจะทำให้เชื้อแบคทีเรียเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ อุณหภูมิที่สูงนะครับมีผล ก่อให้เกิดความเครียดในไก่ไข่ได้ซึ่งอุณหภูมิที่เกิน 38 องศาเซลเซียสนะครับจะทำให้ความเป็นกรดด่างในกระแสเลือดไม่สมดุลนะครับโดยปกตินะครับความเป็นกรดด่างในตัวไก่จะอยู่ประมาณ 7.4 นะครับอากาศที่ร้อนจะทำให้ไก่หอบและเกิดการสูญเสียน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการหอบนะครับ ทำให้กรด คาร์บอนิกลดลงนะครับเกิดความไม่สมดุลของไอออนหรือประจุของแร่ธาตุต่างๆนะครับซึ่งความไม่สมดุลของสารอิเล็กโทรไลต์นะครับรวมถึง แคลเซียมนะครับซึ่งเป็นธาตุอาหารที่สำคัญในกระบวนการสร้างเปลือก ดังนั้นนะครับเมื่ออากาศร้อนเปลือกไข่ก็จะบางนั่นเองครับถ้าเราสังเกตกันนะครับดังนั้นนะครับการฟื้นฟูให้ไก่ไข่กลับมีอัตราการผลิตไข่ที่ดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับก็ต้องหมั่นตรวจสอบภาวะสภาพแวดล้อมให้ดีนะครับส่วนใด ภายในฟาร์มควรปรับปรุงแก้ไขหรือป้องกันให้เกิดข้อบกพร่องนะครับสิ่งใดที่ทำให้ไก่เกิดความเครียดและอาจจะมีการให้อาหารเสริมสุขภาพนะครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับ ครับก็ฟังครับกลับมาฟังกันต่อนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายนะครับซึ่งจะพูดกันถึงในเรื่องของวัคซีนนะครับก็เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นการป้องกันไก่จากโรคนิวคาสเซิลนะครับสิ่งสำคัญของการทำวัคซีนนะครับนั่นก็คือชนิดของวัคซีนนั่นเองครับโปรแกรมของการทำวัคซีนนะครับการเตรียมวัคซีนที่ถูกต้องการเก็บรักษาวัคซีนนะครับไก่ได้รับวัคซีนที่เพียงพอและสุขภาพของฝูงไก่นะครับก่อนและหลังการทำวัคซีนนะครับซึ่งการทำวัคซีนแบบละลายน้ำนะครับเราต้องมั่นใจว่าไก่ได้รับวัคซีนครบทุกตัวและสม่ำเสมอกันหรือไม่นะครับการให้วัคซีนเชื้อเป็นนะครับจะทำให้ภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นได้เร็วนะครับและลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกันซึ่งตรงกันข้ามนะครับถ้าหากเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับภูมิคุ้มกันนะครับก็จะเกิดขึ้นได้ช้าและลดลงอย่างช้าๆนะครับดังนั้นนะครับการเลือกใช้วัคซีนให้เหมาะสมกับสภาพของฟาร์มก็เป็นสิ่งจำเป็นและควรทำอย่างระมัดระวังครับเพราะหากพบว่าการติดเชื้อนิวคาสเซิลภายในฟาร์มแล้วจะทำวัคซีนซ้ำนะครับอาจทำให้แม่ไก่มีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีนะครับเกิดการติดเชื้อและจะเกิดความเสียหายได้ดังนั้นนะครับในระยะนี้ ถ้าต้องการจะทำวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกันนะครับแนะนำให้ทำทุกๆ6 สัปดาห์ในฟาร์มที่ยังไม่มีการติดโรคดังกล่าวนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับการป้องกันโรคและการฟื้นฟูหลังจากเกิดโรคนะครับแล้วการจัดการระบบการป้องกันโรคภายในฟาร์มก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยทีเดียวครับโดยระบบความปลอดภัยภายในฟาร์มนั้นนะครับเราก็จะต้องมองให้มากกว่าการป้องกันไม่ให้โรคเข้ามาในฟาร์ม แต่เราจะต้องมองว่าถ้าเกิดโรคขึ้นในฟาร์มแล้วนะครับเราจะทำอย่างไรไม่ให้เชื้อแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของฟาร์มนะครับซึ่งคนส่วนมากนะครับจะไม่เข้าใจถึงหัวใจกระบวนการป้องกันควบคุมโรคภายในฟาร์มนะครับซึ่งประกอบไปด้วย3อย่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวกระผมจะบอกนะครับว่านั่นก็คือการไม่ให้ไก่ ภายในฟาร์มสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกฟาร์มครับและการเคลื่อนไหวภายในฟาร์มและทางด้านการสุขาภิบาลภายในฟาร์มนะครับซึ่งต้องมีความเข้าใจและมีการรับผิดชอบร่วมกันนะครับซึ่งบุคลากรทุกคนภายในฟาร์มนะครับควรมีความร่วมมือในการควบคุมป้องกันโรคครับ เพราะระบบการป้องกันโรคภายในฟาร์มนั้นนะครับไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การอาบน้ำแล้วเดินเข้าฟาร์มเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงกระบวนการขนส่งจากภายนอกฟาร์มสู่ภายในฟาร์มนะครับ ซึ่งการจัดการที่ดีภายในฟาร์มและการป้องกันไม่ให้ได้รับเชื้อจากภายนอกนั่นเองครับผู้ฟังกระผมจะมาสรุปนะครับว่าการป้องกันและควบคุมโรคนิวคาสเซิลนะครับสามารถทำได้โดยการทำวัคซีนที่เหมาะสมครับ การป้องกันเชื้อโรคภายในฟาร์มด้วยความเข้าใจการให้อาหารที่มีโภชนาการที่เหมาะสมการจัดการฟาร์มที่ดีและสุขภาพของสัตว์ภายในฟาร์มนะครับซึ่งส่วนประกอบต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำให้ฟาร์มปลอดภัยจากโรคนิวคาสเซิลและสามารถฟื้นฟูตัวเองได้เร็วนะครับขึ้นภายหลังจากการติดเชื้อนั่นเองครับวันนี้นะครับกระผมขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้ากระผมจะนำเรื่องราวผลงานวิจัยอะไรดีๆมาฝากผู้ฟังอีกอย่าลืมติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปอน ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ หากคุณผู้ฟังนะครับมีข้อเสนอแนะติชมรายการหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077 พทฝ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ10903หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ 02 561 1474 สำหรับวันนี้นะครับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะครับกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโคสาขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่ดำรงองค์พิรุณนาคา ชาติรักจริงจริงหัวใจ